สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp มือ 2 มา 1 เครื่องนะครับ เป็น Royen นะครับ P400 นะครับ P400 นะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพเครื่องก็ยังสวยอยู่นะ แต่ว่าผมยังไม่ทำความสะอาดครับ ก็มีร่องรอยนะครับ ตามสินค้ามือสองนะครับผมนะ มีรอยเปลี่ยนฟิวส์มานะครับผมนะ แต่เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม capa เดิมนะครับ บอร์ดไดเดิมนะ TR ข้างละ 6 คู่นะครับ ขนาดตัวเครื่อง 2U นะครับผมนะ ราคาอยู่ที่ 4,700 บาท รวมส่งแบบโอนเงินครับ 4,700 บาท รวมส่งแบบโอนเงินครับ หม้อแปลงคือใหญ่นะฮะหม้อแปลงคือใหญ่ ถ้าไปเทียบกับแอมป์ประกอบนะครับ ราคา 4,700 เนี่ยผมว่าคุ้มนะ เอาไปขับกลางได้นะฮะข้างละ 3 ดอกได้สบายนะฮะมาดูด้านล่างนะฮะด้านล่างก็จะมีฝุ่นหน่อยนะครับ นี่นะครับ บอร์ดได้เดิมนะครับ นี่ TR นะครับ Jungle นะครับ เกรดดีนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับผมนะ ฝุ่นมีแต่ผมยังไม่ได้เป่านะครับผมนะ ด้านล่างก็ไม่มีสนิมนะ สนิมก็จะมีด้านข้างนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพเครื่องนะครับ แต่บอร์ดเดิมนะฮะทั้ง 2 บอร์ดนะครับเห็นไหมครับ บอร์ดเดิมทั้ง 2 บอร์ดนะครับนี่ นะครับ ทั้ง 2 บอร์ดเลยนะครับ บอร์ดเดิม TR เดิมนะครับผมนะ ดู เบอร์ C4467 นะครับ ก็ 90P 90P ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ เดิม นะครับผมนะ เสียงดีนะครับ เสียงดีนะ ก็พัดลมมี 2 ตัวนะฮะเห็นไหมด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ พัดลมด้านหน้าด้านหลังนะครับ น้ำหนักเครื่องก็หนักเอาการอยู่นะครับผมนะ ตัวเครื่องหนานะครับ เอาไปขับกลางได้ หรือใครงบน้อยเอาไปขับเบสก็ได้นะครับ ข้างละดอกได้นะครับผมนะ ผมว่าคุ้มอะราคาเนี้ยนะครับ 4,700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ ลูกค้าช่วงนี้ ขนส่งก็ช้าช้าครับ ช่วงนี้ขนส่งช้ามากนะครับ P400 นะครับ นะกำลังวัตต์เท่าไหร่นะครับ ถ้าจะถามกำลังวัตต์จริงๆ ก็อยู่ประมาณข้างละ 200 วัตต์นี่แหละนะครับผมนะ ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงนะครับ แต่บางคนเล่นเครื่องเสียงก็จะไม่ค่อยจะรู้ว่าอันไหนวัตต์แท้วัตต์เทียม ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็หลงระเริงกันเป็นวัตต์ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วนะครับผมนะ นะครับหม้อแปลงนะครับ ก็ใหญ่นะครับ หม้อแปลงก็ใหญ่นะ ตัวนี้ข้างละ 200 วัตต์นะครับ แต่ถ้าเอามาเทียบกับแอมป์รุ่นใหม่นะครับ แอมป์รุ่นใหม่ข้างละ 200 300 วัตต์หม้อแปลงเท่าไหร่ครับหม้อแปลงเท่ากำปั้นนะครับ ถูกไหมครับหม้อแปลงเท่ากำปั้นแต่ตัวนี้คือใหญ่นะครับ C core นะครับ หม้อแปลงใหญ่นะครับ ทองแดงแท้เห็นไหมครับ เสียงดีครับตัวนี้จัดจ้านวันนี้ไม่ได้ test ให้ชมกันนะครับผมนะ พอดีจะรีบไปข้างนอกนะครับ รับประกันว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับผมนะผมยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดครับผมนะ ราคา 4,700 บาทนะครับ สนใจ add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทรนะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับเน้น add ไลน์นะครับ ไลน์มี2ไลน์นะครับ add จากเบอร์โทรหรือ ID ก็ได้ครับผม นะครับพัดลมมีด้านหน้าด้านหลังเครื่องนะครับ สวยๆนี่วาง heatsink คือหม้อแปลงคือใหญ่มากนะครับ ถ้าไปเทียบกับแอมป์ประกอบผมว่าตัวนี้คุ้มกว่า นะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเอาไปเทียบกับแอมป์สมัยใหม่ ตัวนี้คุ้มกว่าข้างละ 200 วัตต์ นะครับข้างละ 200 วัตต์เนี่ยเอาไปดันอะไรได้บ้างนะครับดัน 15 ได้นะข้างละ 3 ได้ นะครับ หรือจะไปขับ horn ได้นะครับ ตัวนี้ไปขับ 12 นิ้วได้นะครับ เสียงใสนะครับ เสียงดีทนทานแน่นอนอึดแน่นอนนะครับโรเยนนะครับอึดนะพัดลมมี 2 ตัวด้านหน้าด้านหลังนะครับอ่ะนะครับ สนใจโทรเข้ามาแล้วกันเนาะนะครับ ผมเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้สวัสดีครับ